สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการคนมีธรรมพอดแคสต์ที่จะพาคุณไปค้นพบแก่นธรรมะที่แท้จริงเพื่อนำมาใช้เยียวยาจิตใจและสร้างความสุขในชีวิตประจำวันครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยปัญญาที่ผมเชื่อว่าจะสำคัญใจใครหลายๆคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือร้ายแรงนั่นคือพระเจ้าอชาตศัตรูผู้ฆ่าพ่อแต่ยังพบแสงธรรมบทเรียนแห่งการสำนึกผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งเป็นแก่นแท้ที่จะช่วยให้เราเข้าใจว่าไม่ว่าเราจะเคยทำผิดพลาดไปมากแค่ไหนหากเราสำนึกผิดได้อย่างแท้จริงแสงสว่างแห่งธรรมะย่อมรอคอยเราอยู่เสมอครับ ท่านผู้ฟังครับในชีวิตของเรานี้ไม่มีใครหรอกครับที่ไม่เคยทำผิดพลาด บางครั้งความผิดพลาดนั้นก็เล็กน้อยเช่นการพูดจาไม่ดีการทำของพังแต่บางครั้งความผิดพลาดนั้นก็รุนแรงจนเราเองก็รู้สึกหนักอึ้งในใจรู้สึกผิดรู้สึกละอายรู้สึกจมดิ่งเราอาจจะคิดว่าความผิดนั้นมันร้ายแรงเกินไปเกินกว่าที่เราจะได้รับการอภัยเกินกว่าที่เราจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้คำว่าอนันตริยกรรมหรือกรรมหนักที่ไม่มีอะไรขั้นกลางได้คือการฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดหรือทำสังฆเภทให้สงฆ์แตกแยกซึ่งเป็นกรรมที่ส่งผลให้ผู้กระทำต้องไปเกิดในนรกภูมิอย่างแน่นอนและไม่สามารถบรรลุธรรมในชาตินั้นได้ เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของผู้ที่ทำความผิดร้ายแรงและคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นคงไม่มีโอกาสพบแสงสว่างอีกแล้วแต่คุณเคยคิดไหมครับว่าแม้แต่ผู้ที่ทำอนันตริยกรรมอย่างการฆ่าพ่อก็ยังได้รับโอกาสให้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและได้พบกับแสงสว่างแห่งธรรมะในท้ายที่สุด เรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์และเปี่ยมด้วยความหวังครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณไปค้นหาคำตอบนั้นผ่านเรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูเพื่อเรียนรู้บทเรียนแห่งการสำนึกผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและมอบกำลังใจให้แก่ทุกคนที่เคยทำผิดพลาดว่าไม่ว่าความผิดนั้นจะร้ายแรงเพียงใดโอกาสแห่งการกลับตัวและเริ่มต้นใหม่ย่อมมีอยู่เสมอครับ ท่านผู้ฟังครับเรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นบทพิสูจน์ถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาประมาณมิได้ของพระพุทธเจ้าและพลังอันยิ่งใหญ่ของการสำนึกผิดครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวนี้ตามที่ปรากฏในสามัญญผลสูตรเพื่อถอดบทเรียนและมอบความหวังให้แก่ทุกท่านครับ ในตอนที่แล้วเราได้เปิดประเด็นถึงความผิดพลาดที่ฝังลึกในใจไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของธรรมะที่พูดถึงเรื่องนี้ครับ นั่นคือพลังแห่งการสำนึกผิดและพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวพระเจ้าอชาตศัตรูครับ ท่านผู้ฟังครับ ใครไม่รู้ครับตอนนี้หรือว่าใครฟังย้อนหลังอยู่ การได้รับข้อมูลเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตของท่าน พาชีวิตของท่านไปไกลได้มากเลยครับ วันนี้ครับ ผมจะพาคุณไปค้นหาคำตอบนั้น ผ่านเรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรู เพื่อเรียนรู้บทเรียนแห่งการสำนึกผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และมอบกำลังใจให้แก่ทุกท่านที่เคยทำผิดพลาด ว่าไม่ว่าความผิดนั้นจะร้ายแรงเพียงใด โอกาสแห่งการกลับตัวและเริ่มต้นใหม่ย่อมมีอยู่เสมอครับท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นบทพิสูจน์ถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาประมาณมิได้ของพระพุทธเจ้า และพลังอันยิ่งใหญ่ของการสำนึกผิดครับ วันนี้ครับ ผมจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวนี้ตามที่ปรากฏในสามัญญผลสูตร เพื่อถอดบทเรียนและมอบความหวังให้แก่ทุกท่านครับ ในตอนที่แล้วเราได้เปิดประเด็นถึงความผิดพลาดที่ฝังลึกในใจไปแล้วนะครับในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของธรรมะที่พูดถึงเรื่องนี้ครับ นั่นคือพลังแห่งการสำนึกผิดและพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวพระเจ้าอชาตศัตรูครับ ครับ หนึ่ง การทำอนันตริยกรรม กรรมหนักที่ส่งผลตรงสู่ทุคติ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าอนันตริยกรรมกันก่อนนะครับ อนันตริยกรรมคือกรรมหนักที่ให้ผลในลำดับที่ไม่มีกรรมอื่นมาคั่นได้ หมายถึงเมื่อผู้กระทำตายไปแล้วย่อมต้องไปเกิดในนรกภูมิอย่างแน่นอน และไม่สามารถบรรลุธรรมในชาตินั้นได้ ประเภทของอนันตริยกรรมได้แก่ หนึ่ง มาตุฆาตฆ่ามารดา สอง ปิตุฆาตฆ่าบิดา สาม อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ สี่ โลหิตุปาตทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต ห้า สังฆเภทยังสงฆ์ให้แตกกัน พระเจ้าอชาตศัตรูได้กระทำปิตุฆาตฆ่าบิดา ซึ่งเป็นกรรมที่ร้ายแรงอย่างยิ่งครับ สอง ความสำนึกผิดที่แท้จริง จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าการทำอนันตริยกรรมจะนำไปสู่ผลกรรมอันหนักหน่วง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องราวนี้ คือความสำนึกผิดของพระเจ้าอชาตศัตรูครับ ความทุกข์ทรมานทางใจ หลังจากที่พระเจ้าอชาตศัตรูได้ปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นบิดาของพระองค์ เพื่อแย่งชิงราชสมบัติ พระองค์ก็ตกอยู่ในความทุกข์ทรมานทางใจอย่างแสนสาหัสครับ มีความหวาดระแวง ไม่มีความสุข นอนไม่หลับ รู้สึกผิดอย่างรุนแรง การแสวงหาทางออก ความทุกข์นี้เองที่ผลักดันให้พระองค์ต้องออกแสวงหาทางออก แสวงหาสิ่งที่จะมาช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ในใจของพระองค์ได้ ความสำนึกผิดนี้ไม่ใช่แค่การรู้สึกเสียใจผิวเผินครับ แต่เป็นความรู้สึกที่กัดกินจิตใจอย่างลึกซึ้ง จนไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และการกระทำในอนาคตครับ
สาม พระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าเปิดประตูให้ทุกคนเสมอ แม้ว่าพระเจ้าอาชาตศัตรูจะทำกรรมอันร้ายแรงถึงขั้นอนันตริยกรรม แต่เมื่อพระองค์มีความสำนึกผิดอย่างแท้จริง และตัดสินใจเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อขอคำแนะนำและปลดเปลื้องความทุกข์ พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยปฏิเสธพระองค์เลยครับ ไม่ตัดสิน พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระมหากรุณาธิคุณ โดยไม่ทรงตัดสินพระเจ้าอาชาตศัตรูจากกรรมที่พระองค์ได้ทำไปแล้ว แต่ทรงมองเห็นความทุกข์ในใจ ความปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ของพระองค์ ทรงชี้ทางสว่าง พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมและชี้ทางสว่างให้กับพระเจ้าอาชาตศัตรู ซึ่งทำให้พระองค์ได้พบความสงบในจิตใจ แม้ว่าจะไม่สามารถบรรลุธรรมในชาตินั้นได้เนื่องจากกรรมหนัก แต่จิตที่สำนึกผิดและได้ฟังธรรมก็เป็นบุญใหญ่ที่จะช่วยลดทอนวิบากกรรม และเป็นปัจจัยให้พระองค์ได้บรรลุธรรมในอนาคตครับ ดังนั้นแล้ว แก่นของธรรมะจึงสอนให้เรามุ่งเน้นที่พลังของการสำนึกผิดครับและไม่ว่าเราจะเคยทำผิดพลาดไปมากแค่ไหน หากเราสำนึกผิดได้อย่างแท้จริง แสงสว่างแห่งธรรมะย่อมรอคอยเราอยู่เสมอครับ พระพุทธองค์ทรงเปิดประตูให้ทุกคนเสมอ ไม่ว่าพื้นเพหรืออดีตจะเป็นอย่างไรครับ ในตอนที่แล้วเราได้เข้าใจถึงแก่นของพลังแห่งการสำนึกผิด และพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวของพระเจ้าอาชาตศัตรูโดยละเอียดตามที่ปรากฏในพระไตรปิฎกและถอดบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากเรื่องนี้ครับ ขอต่อ เรื่องราวนี่จุดเริ่มต้นของความมืดมิด การหลงผิดและการปลงพระชนบิดา พระเจ้าอาชาตศัตรูทรงเป็นโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ทรงธรรมแห่งแคว้นมคธ และทรงเป็นพุทธุปถาผู้ดูแลพระพุทธเจ้าคนสำคัญ แต่พระเจ้าอาชาตศัตรูทรงถูกพระเทวทัตผู้เป็นศัตรูของพระพุทธเจ้า และพวกมิตรชั่วชักนำให้หลงผิดครับ ด้วยความทะเยอทะยานในราชสมบัติ พระองค์จึงตัดสินใจกระทำกรรมอันร้ายแรงที่สุด คือการจับพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระบิดาไปขังไว้ในคุก และปล่อยให้อดอาหารจนสวรรคต ซึ่งถือเป็นการทำปิตุฆาตฆ่าบิดา อันเป็นอนันตริยกรรมครับ หลังจากที่ได้ราชสมบัติมาแล้ว แม้จะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่พระเจ้าอาชาตศัตรูกลับไม่มีความสุขเลยครับความเร่าร้อนในจิตใจ พระองค์ทรงประสบกับความทุกข์ทรมานทางจิตใจอย่างแสนสาหัส ไม่สามารถนอนหลับได้สนิท มีแต่ความหวาดระแวงและความรู้สึกผิดบาปที่กัดกินจิตใจอยู่ตลอดเวลา ลางสังหรณ์แห่งความไม่สงบ เพราะวรกายของพระองค์เกิดโรคผื่นคัน มีกลิ่นเหม็น จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ซึ่งเป็นผลมาจากกรรมชั่วที่ทรงกระทำไว้ สอง การแสวงหาทางออกแสงริบหรี่แห่งความหวังด้วยความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสพระเจ้าอชาตศัตรูจึงปรึกษาอำมาตย์และแพทย์หลวงหลายคนเพื่อหาวิธีรักษาโรคทางกายและใจนี้ครับ มีอาจารย์ลัทธิต่างๆเสนอคำสอนมากมายแต่ก็ไม่มีผู้ใดสามารถปลดเปลื้องความทุกข์ของพระองค์ได้เลยครับ จนกระทั่งแพทย์หลวงนามว่าชีวโกมารภัจผู้เป็นพระอุปถากของพระพุทธเจ้าได้กราบทูลแนะนำให้พระองค์เสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อขอฟังธรรมะครับในตอนแรกพระเจ้าอชาตศัตรูทรงลังเลอย่างมากครับเพราะทรงตระหนักดีว่ากรรมที่พระองค์ทำนั้นร้ายแรงเพียงใดและทรงคิดว่าพระพุทธเจ้าคงไม่ต้อนรับผู้ที่กระทำเช่นพระองค์แต่ด้วยความทุกข์ที่บีบคั้นอย่างหนักพระองค์จึงตัดสินใจเสด็จไปยังวัดเวฬุวันเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าครับ สาม แสงธรรมที่ปรากฏบทเรียนแห่งการสำนึกผิดและการให้อภัยเมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูเสด็จถึงวัดเวฬุวันพระองค์ทรงเห็นพระพุทธเจ้าประทับนั่งท่ามกลางพระสงฆ์จำนวนมากในบรรยากาศที่สงบเงียบครับในตอนนั้นเองที่พระองค์รู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนครับทรงแสดงความสำนึกผิดพระเจ้าอชาตศัตรูทรงกราบทูลสารภาพบาปที่ได้กระทำไปต่อพระพุทธเจ้าอย่างหมดเปลืองด้วยความรู้สึกสำนึกผิดอย่างแท้จริงพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมที่เรียกว่าสามัญญผลสูตรให้แก่พระเจ้าอชาตศัตรูซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลของการปฏิบัติธรรมของผู้เป็นสมณะโดยเน้นไปที่การสร้างกุศลและละอกุศลธรรมผลที่เกิดขึ้นหลังจากได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าพระเจ้าอชาตศัตรูทรงรู้สึกสงบในพระทัยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับความทุกข์ทรมานและความเร่าร้อนที่เคยกัดกินจิตใจก็บรรเทาลงแม้ว่าพระองค์จะไม่สามารถบรรลุธรรมในชาตินั้นได้เนื่องจากกรรมหนักที่ได้ทำอนันตริยกรรมไว้แต่การที่พระองค์ได้สำนึกผิดอย่างแท้จริงและได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าก็เป็นบุญใหญ่ที่ทำให้พระองค์ไม่ตกนรกทันทีหลังความตายและจะสามารถพ้นจากอบายภูมิและได้บรรลุธรรมในภพต่อๆไปในภายภาคหน้าครับ ท่านผู้ฟังครับเรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นเครื่องยืนยันว่าแสงแห่งธรรมะย่อมรอคอยผู้ที่สำนึกผิดและปรารถนาจะกลับตัวเสมอครับในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูและแสงธรรมที่ปรากฏแล้วนะครับในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงข้อคิดที่สำคัญที่สุดของตอนนี้นั่นคือไม่มีใครที่เกินเยียวยาถ้าใจพร้อมจะกลับตัวครับ หนึ่ง ความสำนึกผิดคือจุดเริ่มต้นของหนทางสว่างท่านผู้ฟังครับความผิดพลาดในอดีตเปรียบเสมือนเงาที่ตามเราไปครับแต่เงาจะหายไปก็ต่อเมื่อมีแสงสว่างส่องเข้ามาครับและแสงสว่างนั้นเริ่มต้นจากความสำนึกผิดของเราเองครับยอมรับความจริงการสำนึกผิดคือการเรายอมรับความจริงว่าเราได้ทำผิดพลาดไปและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความผิดนั้นเรียนรู้จากความผิดเมื่อเราสำนึกผิดเราจะเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นและไม่กลับไปทำผิดซ้ำอีกเปลี่ยนเป็นพลังความสำนึกผิดสามารถเปลี่ยนเป็นพลังที่จะผลักดันให้เรากลับตัวกลับใจและเริ่มต้นสร้างความดีใหม่ได้ สอง พระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าเปิดประตูให้ทุกคนเสมอ
พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าใครจะเคยทำผิดร้ายแรงแค่ไหนหากมีความสำนึกผิดและปรารถนาจะพ้นทุกข์พระองค์ก็ทรงพร้อมที่จะชี้ทางสว่างให้เสมอครับไม่ตัดสินจากอดีตพระพุทธองค์ไม่เคยตัดสินผู้ใดจากอดีตที่ผิดพลาดแต่ทรงมองเห็นศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ทุกคนโอกาสเริ่มต้นใหม่พระองค์มอบโอกาสให้ทุกคนได้เริ่มต้นใหม่ได้เรียนรู้และได้พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น สาม บทเรียนสำหรับทุกคนไม่ว่าใครก็ทำผิดได้แต่ก็กลับตัวได้เรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราทุกคนครับทุกคนทำผิดได้เราทุกคนล้วนเป็นปุถุชนย่อมมีโอกาสทำผิดพลาดได้เสมอไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือร้ายแรงโอกาสมีอยู่เสมอสิ่งสำคัญคือเมื่อเราทำผิดแล้วเราควรสำนึกผิดยอมรับความจริงและหาทางแก้ไขความหวังไม่ว่าความผิดนั้นจะร้ายแรงแค่ไหนหากเราสำนึกผิดและตั้งใจจะกลับตัวกลับใจแสงแห่งธรรมะย่อมรอคอยเราอยู่เสมอครับชีวิตของเรายังคงมีโอกาสที่จะดีขึ้นได้เสมอครับ ท่านผู้ฟังครับเราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของตอนนี้แล้วนะครับตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เรื่องราวอันยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยปัญญาของพระเจ้าอชาตศัตรูผู้ที่แม้จะทำอนันตริยกรรมถึงขั้นฆ่าบิดาแต่ด้วยความสำนึกผิดอย่างแท้จริงและพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าก็ทำให้พระองค์ได้พบกับแสงสว่างแห่งธรรมะและได้รับโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นครับ ผมอยากให้คุณจำข้อคิดส่งท้ายของตอนนี้ไว้ในใจนะครับ ไม่ว่าอดีตของเราจะมืดมิดเพียงใดไม่ว่าความผิดพลาดที่เราเคยทำจะร้ายแรงแค่ไหนหากเรากล้าที่จะสำนึกผิดอย่างแท้จริงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแสงแห่งธรรมะย่อมส่องนำทางให้เราเสมอเพราะไม่มีใครที่เกินเยียวยาถ้าใจพร้อมจะกลับตัว ท่านผู้ฟังครับความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้อันดับหนึ่งครับแต่อยู่ที่การที่เราสามารถปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ที่เกิดจากความผิดพลาดในอดีตได้ครับและเมื่อเราทำได้แล้วเราก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขความสงบและมีพลังที่จะสร้างความดีงามในปัจจุบันและอนาคตครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ผมขอให้คุณลองหายใจลึกๆและน้อมนำบทเรียนจากเรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูไปปรับใช้ในชีวิตนะครับหากคุณกำลังแบกรับความรู้สึกผิดใดๆอยู่ขอให้คุณยอมรับมันเรียนรู้จากมันและให้อภัยตัวเองนะครับจากนั้นให้ละที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยการสร้างกรรมดีในปัจจุบันครับคุณอาจจะพบว่าการใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทพร้อมกับตระหนักถึงพลังของการสำนึกผิดคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริงครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามรายการคนมีธรรมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ